ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ฮูหยินเหยากับหุยเทียนเหยียบถึงวังหลวงในช่วงมื้ออาหารคืนข้ามปีพอดี พาเจ้าตัวเล็กข้าวังมาด้วยได้รับอั่งเปาเป็นกอบเป็นกำเป็นอันดับแรก เมิ่งเยว่กับเมิ่งซิงรักน้องชายที่เพิ่งเกิดใหม่คนนี้มากมิได้ห่างเหินเพราะความต่างบิดาเลย ดังนั้นเมื่อเจอน้องชายก็เข้ามาอุ้มเล่นด้วย ครั้นถึงช่วงมื้ออาหารข้ามปีก็นั่งแยกกันโต๊ะละสิบคนหลายโต๊ะมิได้แบ่งกันนั่งเหมือนเมื่อก่อนแต่ต้องพูดเลยว่าคนเยอะมากจริงๆจิ้งเหอกับอ๋องเว่ยไม่ค่อยได้สนทนากันเวลาที่เขากลับมาหลังตามหาตัวนางพบตามสัญชาตญาณแล้ว ก็พยักหน้าให้กันถือเป็นการทักทาย แต่เมื่อถึงช่วงอาหารค่ำคืนจิ้งเหอให้เด็กๆนั่งลงแค่เด็กของนางก็ต้องแบ่งนั่งหลายโต๊ะแล้ว ข้างนางเหลือที่ว่างหนึ่งที่ไม่อนุญาตให้ผู้ใดนั่งเดิมอ๋องเว่ยนั่งกับอยู่เหวินห้าวแล้วแต่พอเห็นตำแหน่งข้างตัวนางก็ลุกขึ้นแล้วเดินไป มีคนนั่งไหมเขาถามจิ้งเหอ จิ้งเหอผูกผ้ารอบคอให้เด็กที่อยู่ข้างๆไม่หันกลับมาไม่มี เช่นนั้นข้านั่งได้ไหมอ๋องเว่ยถามอีก จิ้งเหอไม่ตอบเพียงแค่พยักหน้า อ๋องเว่ยนั่งลงทันที ยังกับเกรงว่านางจะกลับคำ หลังจากจิ้งเหอผูกผ้าเรียบร้อยแล้วถึงจะหันกลับมามองเขาเดินทางกลับเมืองหลวงเหนื่อยแล้วละสิ อ๋องเว่ยคิดไม่ถึงว่าจิ้งเหอจะพูดกับเขาก่อนหลังจากตะลึงแล้วก็รีบส่ายหน้าทันทีไม่เหนื่อย จิ้งเหอเอ่ยเสียงเบาดวงตาเจ้าเหลืองเหลืองดื่มให้น้อยหน่อยเถอะ อ๋องเว่ยรู้สึกว่าในใจเหมือนมีดอกไม้ไฟกำลังแตกพลุเอ่ยเสียงดังจากนี้ต่อไปจะไม่แตะสักหยดเลิก จิ้งเหอยิ้มอย่างไม่รู้ตัวริ้วรอยเล็กๆที่หางตายกขึ้นเล็กน้อยจวนเจียงเป่ยอากาศหนาวจัดเหมาะจะดื่มสักหน่อยไม่เป็นไรแต่อย่าได้ดื่มมาก อ๋องเว่ยจ้องมองนางหากมีคนถามไถ่ห่วงใยแม้นจะเป็นช่วงเหมันที่เหน็บหนาว ก็ร้อนระอุดั่งอากาศเดือนหกเดือนหกของจีนเป็นช่วงที่ร้อนที่สุด จิ้งเหอมองเขาแวบหนึ่งในดวงตาของเขามีสายใยเช่นเดียวกับเก่าก่อน อดีตฝังกลบไปหมดแล้วนางลืมไปแล้ว เกือบตายไปหนึ่งครั้งช่วงเวลาหลังจากนี้ก็ถือว่าเกิดใหม่เถอะ นางพูดกับเขาเป็นห่วงสุขภาพเขาเตือนให้ดื่มน้อยๆแล้วยังยิ้มกับเขาอีก กินข้าวกินข้าวอ๋องเว่ยปรนนิบัติอย่างขยันขันแข็งยิ้มอย่างกับคนเซ่อซ่า ที่พวกเขาทำได้ก็คือเคารพ เข้าใจและสนับสนุน ทำตัวเองเยี่ยงบุรุษจัดการด้วยตัวเองแทบทุกเรื่อง หรือว่าความลำบากแปรเปลี่ยนเป็นพลังได้จริงๆอายุมากแล้วอย่างไรในใจก็ยังวกวนอยู่กับเรื่องของลูกหลาน หากเจ้าสามยังเลอะเลือนไม่ส่างก็ไม่ควรค่าแก่การช่วยเหลือแต่หลายปีมานี้เขาก็ทำตัวเองเหน็ดเหนื่อยประหนึ่งสุนัขเสเพลกลับใจมีทองก็ไม่แลกรู้ผิดรู้แก้ที่จริงก็ไม่ใช่ว่าจะให้อภัยไม่ได้ แน่นอนว่าไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เขาจิ้งเหอต่างหากที่เป็นคนตัดสิน หวังเพียงจะดำเนินไปตามทิศทางที่เขาหวังไว้ ถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วลูบจอกน้ำจันโดยมิรู้ตัวครั้นแล้วก็ได้ยินย่าหยวนที่อยู่ด้านข้างกระแอมทีหนึ่งเขาก็รีบวางลงพลันแล้วยกถ้วยข้าวขึ้นกินอย่างขมักเขม้น ยายเฒ่านี้ก็ดุไปหน่อย หยวนชิงหลิงอดขำไม่ได้คิดไม่ถึงว่าอู่ซ่างหวงวางมาดใหญ่มาตลอดชีวิตกลับตกอยู่ในมือของหมอเฒ่า เข้าใจได้ไม่ยากมีผู้ป่วยมากมายที่ไม่ยอมฟังผู้ใดทั้งสิ้นแต่กลับฟังเพียงหมอแต่พอยามที่จำเป็นต้องให้หมอพูดหลายเรื่องก็มีอาจควบคุมได้แล้ว นางก็มองจิ้งเหอกับอ๋องไว้แวบหนึ่งเหมือนกันที่จริงสองสามปีนี้พวกเขาเหมือนจะเข้ากันได้บ้างแล้ว เพียงแต่ยังก้าวข้ามเส้นแดนสุดท้ายไม่ได้เท่านั้น ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเธอเป็นครอบครัวก็ดีไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยา ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง คืนนี้เจ้าห้าดื่มไปไม่น้อย เขาอารมณ์ดีที่สุดเพราะทุกคนต่างออกไปข้างนอกได้มีเพียงเขาที่ถูกจำกัดอยู่แต่ในวังหลวงจะพักสักสองสามวันไปเยี่ยมญาติที่ยุคปัจจุบันท่องเที่ยวสักหน่อยก็หาได้ยากยิ่ง ท่านชายสี่ก็ดื่มจนวิงเวียนเล็กน้อยหันหน้าไปมองเจ้าหญิงสองสายตาสบกันเจ้าหญิงเอ่ยอย่างไร้เสียงดื่มน้อยหน่อย เมื่อนั้นท่านชายสี่ก็วางจอกสุราลง อ๋องอานและพระชายาไม่ได้พบกันนานย่อมรักใคร่กันมากกว่าเดิมแต่ราตรีนี้ดื่มหนักไปหน่อยใบหน้าดำคล้ำเจือแดงดื่มไปดื่มมาจู่ๆก็ลุกขึ้นชูจอกสุรากับอยู่เหวินห้าวฝ่าบาทหม่อมฉันคารวะพระองค์หนึ่งจอก ทุกคนตะลึงงัน อ๋องอานเรียกว่าฝ่าบาทนั้นนี่แปลกแต่กลับใช้คำว่าพระองค์ที่เป็นวาจาเชิดชูเกียรติ ท่าทางเขาเมาหนักลุกขึ้นยืนโซเซน้ำสุรากระชอกออกมาเล็กน้อยแต่กลับยังชูจอกมองอยู่เหวินห้าวด้วยดวงตาเคลิบเคลิ้ม จากนั้นก็ดื่มรวดเดียวหมดจอกแล้ววางลงตบหน้าตัวเองแรงฉาด เมื่อก่อนกระหม่อมเป็นคนเลวต่อไปกระหม่อมจะทำตัวเสียใหม่พะยะค่ะ ทุกคนตะลึงงันอ้าปากค้าง ยายคืนนี้จึงมาพูดเยี่ยงนี้ในโอกาสแบบนี้กระทันหันได้ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องในอดีตของเขาสักหน่อย แถมคืนนี้ครึกครื้นมีความสุขเช่นนี้พูดถึงเรื่องที่แล้วมาจะไม่เหมาะหรือเปล่า อยู่เหวินเฮาผงะจากนั้นก็กระซิบที่ข้างใบหูหยวนชิงหลิงคำพูดเขาช่างสัมผัสดีเสียจริง หยวนชิงหลิงยิ้มเจือนสัมผัสดีอะไรนั่นมันคำเดียวกันต่างหาก ได้ข้าจะดื่มจอกนี้อยู่เหวินเฮาก็ลุกขึ้นมาด้วยถึงคืนนี้จะดื่มหนักไปหน่อยแต่สุขภาพในตอนนี้ก็ต่างจากแต่ก่อนแล้วกรอกเข้าไปไหลแล้วไหลเล่าปัญหาไม่ใหญ่แต่จะรีบไม่ได้เท่านั้นรีบแล้วจะย่อยไม่ทัน ผ่านมาหลายปีทั้งสองทิ้งเรื่องราวในอดีตชนจอกกันอีกครั้ง หยวนชิงหลิงเห็นแล้วก็ประทับใจอยู่บ้าง นางมิได้ประทับใจอ๋องอานแต่เป็นเจ้าห้าอันที่จริงเขายังเคืองแค้นอ๋องอานมาตลอดต่อหน้าก็ต้องไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะยังต้องให้เขาไปประจำอยู่ที่จวนเจียงเป่ย ดังนั้นเขาชนจอกกับอ๋องอานให้บุญคุณความแค้นทั้งหมดผ่านไปต่อไปเจ้าให้เกียรติที่ข้าเป็นราชา และข้าก็ใช้ที่เจ้าเป็นขุนนาง ไท่ซ่างหวงเห็นแล้วก็ให้สะท้อนใจแอบดื่มกับอู่ซ่างหวงจอกหนึ่งอู่ซ่างหวงฉวยโอกาสที่ย่าหยวนสนทนากับลูกชายและลูกสะใภ้ของตนรีบดื่มสุราจอกนี้ที่ลูกชายตนคารวะด้วยความเร็วปลายสายฟ้าแลบ สำหรับพวกชายหญิงกลางคนยังกินดื่มพูดคุยกันต่อ การอยู่ข้ามปีคืนนี้จะไม่ออกจากวังไวขนาดนั้น แต่คืนนี้ฮูหยินเหยาต้องกลับก่อนเวลาเล็กน้อยเพราะลูกยังเล็กมากจะกลับจวนดึกเกินไปไม่ได้ ทว่าฮุยเทียนรู้ว่านางอยากอยู่นานอีกหน่อยจึงเสนอตัวพาลูกกลับไปก่อนให้ฮูหยินเหยาได้สนทนากับบรรดาเครือญาติสตรีให้สนุก ในบรรดาพวกนางคืนนี้ที่ดื่มจนเมาที่สุดกลับเป็นพระชายาซุน ที่ขึ้นโต๊ะรอบแรกเป็นสุราผลไม้นางรู้สึกว่ามีรสหวานดื่มมากไปหน่อยครึ่งชั่วยามให้หลังครั้นฤทธิ์สุราออกนางก็ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่ถึงกับเมาหนักเอาแต่ดึงมือหลงเยเว่ที่อยู่ข้างๆพูดเรื่อยเปื่อยวกไปวนมาไม่มีสิ้นสุด หยวนชิงหลิงจึงพาพวกนางไปที่ตำหนักข้างให้คนในวังนำซุปส่างเมามาเมื่อทุกคนดื่มแม้ยังวิงเวียนอยู่บ้างแต่ก็ดีขึ้นมากแล้ว สุราเป็นตัวปลุกเร้าอารมณ์บรรดาสะใภ้มองกัน ต่างรู้สึกชื่นชอบอีกฝ่ายอย่างที่สุด จากนั้นหลงเยเว่ก็กล่าวคำหนึ่งอย่างลวกๆหวังจริงๆว่าต่อไปจะได้แบบนี้ทุกปีใครจะคิดว่าข้าออกเรือนแล้วกลับต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนมากมายเช่นนี้ตลอดชีวิต วาจานี้มีพลังมากเหล่าสะใภ้มองกันแวบหนึ่งน้ำตาคลออยู่กระบอกตาเล็กน้อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ